มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยที่อำเภออู่ทอง นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีและหัวหน้าส่วนราชการนำสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน 21 ครอบครัวที่เทศบาลตำบลสะเยโสมอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ประสบเหตุอัคคีภัยซึ่งเกิดเหตุไฟไหม้ตลาดโรงงิ้วอาคารไม้เก่าแก่เสียหายไป 21 ครัวเรือนและมีราษฎรได้รับความเดือดร้อน 39 คนเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน 21 ครัวเรือนสร้างความปลื้มปิติแก่ราษฎรผู้ได้รับสิ่งของพระราชทาน โดยจังหวัดสุพรรณบุรีได้ตั้งโรงครัวพระราชทานและมอบสิ่งของที่จำเป็นช่วยเหลือเบื้องต้นจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุอัคคีภัยและเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ประสบภัย
ก่อนที่ท่านจะลุก